สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับขอต้อนรับพี่น้องเฮาเข้าสู่ช่อง YouTube รักบ้านเรา ชาแนล นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องเฮามาทำกิจกรรมนะครับอยู่ที่ โครงการนะครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านนะครับ ซึ่งเป็นของชมรมกทพสนะครับครับเรื่องราวเป็นยังไงก็เชิญพี่น้องเฮาไปติดตามชมพร้อมๆกัน
กองทุนก็
หาตัวใหญ่จัง
เลยครับ
ได้ปล่อยหอยขมนะคะ ทำบุญวันนี้เราก็ได้ครบเลยนะคะ
พันเด้อลูกใส่พันหลายๆ พันไปหลายๆให้เต็มสระเลย
ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีกิจกรรมต่างๆนะครับมีการ ปล่อยหอยนะครับมีการปล่อยปลานะครับแล้วก็มีการดำนานะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอให้พี่น้องเราได้ชมฟังนะครับท่านประธานวิษณุนะครับท่าน บรรยายเกี่ยวกับเรื่องการดำนานะครับ
เอาล่ะครับ วันนี้เราก็ มาดูภาพบรรยากาศ การทำนาแบบดั้งเดิมโบราณนะครับ เป็นการปลูกข้าวแบบ หยอดเมล็ดนะครับหลุมละห้าเมล็ดนะครับที่ ศูนย์เศรษฐกิจพอดีทฤษฎี หนึ่งไร่หนึ่งล้านนะครับที่บ้านโคกวัด ตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่ง ทีมงานเราก็เป็นสมาชิกนะครับที่อยู่ในแต่ละจัง ที่อยู่แต่ละอำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับที่มาช่วยกันหมุนเวียน เปลี่ยนกันมาทำ วันนี้ภาพบรรยากาศก็เป็นทีมสมาชิก ส่วนใหญ่มาจากอำเภอลำปลายมาศนะครับ มาทำการปลูกข้าวแบบหยอดเมล็ดนะครับซึ่งอนาคตเราก็จะมีเครื่องหยอดนะครับแต่วันนี้เราใช้คนในการทดลองวิจัยในการหยอดก่อนนะครับ อันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับ ซึ่งเราหาดูได้ยากนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้มีแต่เครื่องเทคโนโลยีมีเครื่องจักร ซึ่งค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงมากๆที่มาเรามาทำเราทำในนามกลุ่ม นะครับกลุ่ม นะคือกลุ่มของกองทุนพัฒนาเกษตรกรไทยสู่สากลหรือเรียกว่ากทพส มาทำด้วยจิตอาสา นะโดยไม่มี ค่าแรงงานนะครับ ซึ่งอาหารการกินทุกคนก็ ห่อข้าวมากินหรือใครมีวัตถุดิบอะไรก็มาทำกินกินร่วมกันนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันทุกคนก็ออกค่าใช้จ่ายกันเองนะครับเขาเรียกว่าจิตอาสาจริงๆซึ่งหาได้ยากในปัจจุบันก็มีเพียงกลุ่มกองทุนพัฒนาเกษตรกรไทยสู่สากลเท่านั้นนะครับที่สามารถกระทำการแบบนี้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีความรักความสามัคคีที่จะทำงานกันแบบเหนียวแน่นนะครับ อันนี้การปลูกข้าวแบบปราณีตเขาเรียกการเป็นการปลูกข้าวแบบปราณีต หลุมละ ห้าต้นนะครับ ในบริเวณพื้นที่จำเพียงจำกัดเท่านั้น ก็คือพื้นที่ สิบสองจุด ห้า เมตรคูณ ยี่สิบสองจุดห้า เมตรนะครับ ซึ่ง การได้ข้าวก็จะได้ไม่น้อยกว่าหนึ่งตันนะครับผลผลิตข้าวไม่ได้น้อยกว่าหนึ่ง หนึ่งตัน นะครับ ตันขึ้นนะครับ ซึ่งเราจะดูภาพบรรยากาศต่อไปนะครับ เราดู
ดีนะหยอดห้าถ้าหยอดสีนี่แย่เลย
ตอนนี้ก็ดูจากการ ร่วมแรงร่วมใจกัน
ใช่ไหม
ไปก่อนนะครับ อ่าอันนี้คือ
พี่จิตอะชอบหยอดสีนะ
อันนี้คือผู้ที่มาจาก
เออพี่ชอบสีมากเลย
ต่างภาคอีสานนะครับส่วนมากจะเป็นภาคอีสานแต่ว่าคนนี้ท่านมาจาก ภาคเหนือนะครับ
ครับผม
ขอสัมภาษณ์นะครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวด้วย
ครับผมพิเชษนะครับผมมาจากเชียงรายครับผม ครับมาดูงานนะครับของอาจารย์ดิษฐ์แล้วก็โครงการ หนึ่งไร่หนึ่งล้าน ก็มาได้ ประมาณสิบกว่าวันนะครับค่อนข้าง เป็นกันเองมากครับทางอ่าชาวภาคอีสานเป็นกันเอง กิน แล้วก็เป็น เป็นมิตรครับผมครับเหมือนเหมือนเหมือนได้อยู่ที่บ้านครับ ครับครับนี่ ครับ พี่รถ ให้หัวหน้าประธานสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเอออันนี้ช่างเสริมสวยนะครับผม เอาเอาเดี๋ยวดีกว่า
คุณ ประวิตรเนี่ยประวิตร
ครับพี่พี่ประวิทย์ครับผมพี่เชษ
คุณประวิตรครับแนะนำตัวหน่อย
ครับครับ
ครับเชิญ
ครับ
จะมาเลยครับ ผมจากลำปลายมาศนะครับ มา
อืม
ช่วยกันดูแลพื้นที่ต้นแบบต้นแบบของ
โครงการ
หนึ่งไร่หนึ่งล้านของเราขอเป็นกำลังใจทุกคนนะครับ ผมลำปลายมาศสู้ๆครับ
ครับขอบคุณครับ ทางนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่ทุกคนมาช่วยกันจิตอาสา เพื่อมาสร้างให้กทปสเกิดขึ้นได้จริงและก็เป็น แปลงต้นแบบนะครับแปลงต้นแบบที่จะกระจายไปทุกจังหวัดก็จะทำแปลงแบบนี้นะครับไม่มี การประยุกต์อะไรทั้งสิ้นก็จะเหมือนเป็นการก๊อปปี้ไปเลยนะครับเป็นแปลงต้นแบบ ซึ่งถ้าหากผ่านตรงนี้ได้ เกษตรกรก็มีเฮดีใจนะครับสามารถปลดหนี้ปลดสิน นะครับ
สวยมากเลยบิ๊กอุยนะคะ วันนี้ท่านประธานกองทุนเราก็จะปลูกต้นอะไรคะ
ปลูก พืชเศรษฐกิจครับในที่หนึ่งไร่หนึ่งล้านนะครับ
อืม
มันเป็นหนึ่งในห้าชนิด
ค่ะ
นะครับพืชเศรษฐกิจก็มีพะยุงพะยอมประดู มะค่ายางนานะครับพืช
อืม
ปลูก ชนิดละหกต้น
ค่ะ
ครับ ซึ่ง เราปลูกไว้เพื่ออนาคตข้างหน้าลูกหลานนะครับซึ่งต่อไปมันจะมีมูลค่าสูงมากนะครับอันนี้ก็ปลูกในที่หนึ่งไร่หนึ่งลาหนึ่ง หนึ่งล้านนะครับซึ่งนอกจากเรามีห้าโครงการเห็ดข้าวมันไก่ปุ๋ยแล้วเราก็มีภาคกิจกรรม มีปล่อยปลาด้วยปลาดุกนะครับแล้วก็ปล่อยปลานิลปลาตะปิกปล่อยนะครับสมาชิก
อันนี้นะคะปลาดุก
ของกทปสเองนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ก็เป็นตัวแทนของ
ครับตัวแทนของกทปสสี่พันคนนะครับ
ของกปสทั้งหมด ค่ะ
ซึ่งสมาชิก นอกจากจะได้ห้า ห้าโครงการแล้วนะครับก็มีโครงการเสริม
อืม
แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ เลี้ยงปลา ปลูกผักปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับที่ สี่พัน คนที่จะได้ซึ่ง คนที่มาทำก็เขาก็มีความต้องการอยากได้สูงเพื่อเป็นการปลดหนี้ใช้หนี้เขานะครับเราก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกัน คือคนกลุ่มนี้นะครับคือกลุ่มตัวอย่างนะครับ คือกลุ่มตัวอย่างที่จะนำโครงการนี้ไปสู่ชุมชนของเขาซึ่งเขาก็จะได้ไปทำรูปแบบแบบนี้เลยไม่มีการดัดแปลงไม่มีการ ทำอย่างอื่นนะครับคือก๊อปจากตรงนี้ไปเลยคือเป็นโมเดล เป็นโมเดลพื้นที่ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าต้องได้แบบนี้ถ้าคนไหนที่พื้นที่ยังไม่ได้เราก็จะข้ามไปให้คนอื่นที่ที่เขาหาพื้นที่แบบนี้ได้นะครับอันนี้คือหลักของคนที่จะได้งบจากกองทุนไปนะครับ
ค่ะ อันนี้นะคะเริ่มปล่อยปลาแล้ว
เอ้ยปนทุกข์ปนโศกโศกคนไฟโตใหญ่แล้วค่อยสิไปจับเจ้าเด้อ อย่าคุกเลย นี่ก็เลย
ครับสำหรับคลิปนะครับ การลงทำกิจกรรมนะครับของกทปสนะครับ ก็คงสิ้นสุดลงเพียงแค่นี้นะครับสำหรับพ่อพี่น้องเฮานะครับ เห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปเด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ขอให้พี่น้องเฮาอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนสวัสดีครับ